อุณหภูมิหม้อน้ำ 82 อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ 79 นะ ก็โอเคเดี๋ยวมอนิเตอร์ต่อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปวิ่งทดสอบChevrolet Trailblazer นะครับ 2.5 LTZ ที่เพิ่งจะโอเวอร์ฮอลเกียร์กับทางร้านไปนะครับ อันนี้วิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ อุณหภูมิน้ำอยู่ 78 อุณหภูมิน้ำมันเกียร์อยู่ 73 นะครับ คือ รถทุกคันที่โอเวอร์ฮอลเกียร์ที่ผมนะครับ ก็คือผ่า torque เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยน O-ring ก็คือ rebuild torque ใหม่นะครับ บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ย torque มันไม่จำเป็นหรอกไม่ต้องผ่าก็ได้ เดี๋ยวให้ดูนะของรุ่นนี้เนี่ย คือ torque มันทำงานตั้งแต่เกียร์ 2 นะ เนี่ย torque converter apply ตั้งแต่เกียร์ 2 นะ แต่ว่ามันก็ขึ้นกับว่าเนี่ยมันก็จะมีคำอธิบายอยู่เนี่ยครับที่เป็นดาวดาวเนี่ยมันก็จะบอกว่า torque ทำงานตั้งแต่เกียร์ 2 จนถึงเกียร์ 6 ขึ้นอยู่กับตำแหน่งปีกผีเสื้อ แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ แล้วก็ความเร็วนะครับ บางคนก็คิดว่า torque ไปทำงานเกียร์สุดท้ายก็คือ lock up ทำงานเกียร์สุดท้าย อันนั้นคือรถรุ่นเก่าๆอ่ะใช่ แต่รถรุ่นใหม่ๆก็คือที่บอกครับ บางรุ่นก็คือทำที่เกียร์ 3 แต่รุ่นนี้คือทำตั้งแต่เกียร์ 2 เลยเห็นไหม พอเราทำทุกอย่าง ครบถูกต้องใช้อะไหล่เกรดเดียวกันกับที่ออกมาจากโรงงานเนี่ย เวลาเราทำเสร็จก็เสร็จเลย ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าในเกียร์มันจะมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูอันนี้อีกอันหนึ่ง เนี่ย อุปกรณ์ไฟฟ้าของรถยนต์นะครับ มันทำเขาเรียกมันเอาสัญญาณไม่ใช่แค่เกียร์นะ มันเอาสัญญาณจากอื่นเนี่ย information sensor เนี่ย ไอ้ที่ผมไฮไลท์ไว้เนี่ยก็คือข้อมูลต่างๆจากในส่วนของเครื่องยนต์ ซึ่งเอามาเป็นข้อมูลในการทำงานของเกียร์นะครับ ก็คือมาที่กล่องเครื่องกล่องเกียร์ ไอ้กล่องพวกนี้ก็จะคุยกันว่าเมื่อถึงสถานการณ์ไหน หรือว่าเมื่อถึงตอนที่ต้องเปลี่ยนเกียร์ณตอนไหนมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมันจะต้องใช้สัญญาณจากพวกเหล่านี้มาคำนวณในการเปลี่ยนเกียร์ ยกตัวอย่างสมมติว่าเวลาเรา kick down เงี้ย สิ่งที่มันจะต้องเอาจากเครื่องยนต์มาก็คือปีกผีเสื้อเงี้ยเพื่อจะเอามาคำนวณว่าเฮ้ยเวลาเรา kick down ปุ๊บเกียร์มันต้องลดลงมา1 step หรือ2 step ในบางรุ่นอะไรเงี้ยครับ กล่องควบคุมก็จะสั่งมาว่า solenoid ตัวไหนทำงานไม่ทำงานเงี้ย shift solenoid อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับคือถ้าเราทำครบแล้วมันมีปัญหาเราก็ไปไล่พวกนี้ต่อได้เลยนะครับ อุปกรณ์ข้างนอกเนี่ย ที่มันต้องเอามาใช้ในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเพราะว่าในเกียร์คือเราเคลียร์แล้วไง อ่ะโอเคก็ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เวลาวิ่งทดสอบอ่ะ ก็จะวิ่ง ยาวๆติดๆกัน 2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อจะได้ test ประสิทธิภาพการทำงานของเกียร์ แล้วก็ดูอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ 2 3 4 5 6 โอเค lock up ทำงานนะครับ ก็คือ lock up ทำงานตั้งแต่ตอนเกียร์ 2 เกียร์ 3 อะไรแถวๆนั้นครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ 75 ก็เดี๋ยวขับที่ความเร็วสัก 120 นะครับ อันนี้คือดูท้องฟ้านะ ท้องฟ้าแจ่มใสมีแดดนะ โอเค เดี๋ยวก็ มอนิเตอร์อยู่เป็นระยะระยะนะครับ ว่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์เท่าไหร่นะครับ อันนี้ให้ดูประสิทธิภาพของเกียร์นะครับเนี่ย 120 รอบยังไม่ถึง 2,000 เลย ครับ ก็คืออันนี้ ทำครบนะ ก็คือที่บอกครับว่าอะไหล่ของดี โอเค เดี๋ยวก็ดูเรื่องอุณหภูมิอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของประสิทธิภาพการทำงานก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับเนี่ย ซึ่งประสิทธิภาพการทำงานของเกียร์มันก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของเครื่องยนต์ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเครื่องยนต์ มีกำลังน้อยหรือว่าเครื่องยนต์มีปัญหาแล้วอย่างเงี้ย ทำเกียร์ไปต่อให้ทำเกียร์ไปดีขนาดไหนปุ๊บมันก็ได้แค่นั้นอะ ได้ตามที่ กำลังของเครื่องยนต์ส่งมาได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเครื่องยนต์ 100% เนี่ย แล้วเราทำเกียร์ให้มันได้ 100% นะ ผลที่ออกมาก็ประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกครับว่าก็ได้เหมือนเกียร์ใหม่ที่ออกมาจากโรงงานนั่นแหละครับ ในการทำงานของทางร้านนะ เนี่ยจะขับประมาณนี้แหละ ก็คือข้างหน้าก็เว้นระยะนะครับ แล้วก็ขับไปประมาณนี้ 120 ยาวๆ 2 ชั่วโมงติดๆ แล้วดูว่าอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ 76 อันนี้คือก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าคันนี้ระบบระบายความร้อนของน้ำมันเกียร์ก็เป็นแบบเดิมๆนะครับ จากโรงงานก็คือไป ฝากไว้กับหม้อน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ขับมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ที่ความเร็ว 120 นะครับ แล้วก็อุณหภูมิก็ stable อยู่ที่ประมาณ 82 นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะสูงสุดประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้าสูงสุดประมาณนี้ ก็สรุปได้ว่าเท่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวก็มอนิเตอร์ดูอีกทีนะครับ ถ้าสมมติว่าสูงกว่านี้เดี๋ยวผมก็จะถ่ายไว้ให้ดูอีกทีนะครับ คือรุ่นนี้นะครับ มันมีบวกลบนะครับ ก็คือ manual นะ อันนี้ก็คือ เป็น D อยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองขับแบบ manual ดูนะครับว่า ทำงานหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ M4 นะครับ ก็คือเกียร์ 4 อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าลอง กดลงมานะครับ M3 กดขึ้น M4 นะครับ กดขึ้น M5 นะครับ แล้วก็ผลักมาที่ตัว D นะครับ D เหมือนเดิมนะ โอเคนะครับตอนนี้คืออยู่ที่เกียร์ 5 ก็โอเคนะครับ คือถ้า ก่อนที่จะเกียร์เสีย ในส่วนของสวิตช์พวกนี้ยังอยู่ดีนะ ยังไม่เสียอะไรพวกนี้ครับ สวิตช์บวกลบ ที่เป็นแบบ manual นะ ถ้ามันยังทำงานปกติก่อนที่จะเกียร์เสียครับ เมื่อทำเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟังก์ชันพวกนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม นะครับ แบบ auto หรือว่า manual เนี่ยก็ได้ตามใจปรารถนาเลยนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีนะครับ อันนี้คือก็จะ test ให้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ โอเค ก็ คิดว่าน่าจะพอจะสรุปได้นะครับว่า รถ Chevrolet Trailblazer เครื่อง 2.5 วิ่งความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงติดๆ กับอุปกรณ์ระบายความร้อนน้ำมันเกียร์เดิมๆจากโรงงานนะครับ อุณหภูมิที่ได้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ถึง 85 นะ 82 83 84 อะไรเงี้ย ก็อยู่ประมาณนี้ ซึ่งผมถือว่าการระบายความร้อน standard เดิมๆเนี่ยของรุ่นนี้ผมว่าใช้ได้เลย คือถ้าไม่ถึง 90 นะ รุ่นไหนก็ตามอะครับ ถ้าวิ่งแล้วไม่ถึง 90อะผมว่าโอเค นะครับ อันนี้คือในมุมมองส่วนตัวนะครับ แต่ว่าอันนึงที่ต้องพิจารณาก็คือในส่วนของ การระบายความร้อนที่ไปฝากไว้กับน้ำครับ จะเป็น warmer หรือว่าหม้อน้ำนะครับ สิ่งที่ จำเป็นจะต้องพิจารณาก็คือในส่วนของ coolant นะครับ ก็คือต้องเติม coolant ควรจะนะครับควรจะเติม coolant แล้วก็ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ อย่าปล่อยให้มันแตกแล้วน้ำเข้าเกียร์เกียร์พังก็จะ ได้สักเรื่องอีกนะครับ ถ้าไปถึงจุดนั้นว่าโอเคwarmer หรือว่า cooler แตกนะครับ หรือว่าหม้อน้ำแตกแล้วน้ำเข้าเกียร์อันนี้คืองานงอกนะครับ งานใหญ่เลย สำหรับการวิ่งทดสอบหลังจากโอเวอร์ฮอลเกียร์ของทางร้าน AM Auto ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ